โอเคครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาคลิปที่2ครับ ไม่มีอะไรมากก็คลิปนี้ เมื่อกี้พูดค้างไว้เรื่อง PVP ครับผมพอดีว่ากำลังจะหาตัวสีม่วงมาใส่ทีม ผมก็เลยแบบคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนมาใส่ เพราะว่า ทีม PVP ทีมบุกครับผมก็ โอ้-26แสดงว่าผมต้องเปลี่ยนนะฮะ แพ้ยับเลยนะ ไม่เข้า เราเอายูเนียนแจ็คเฝ้าบ้านดูหรือว่าเอาอะไรเฝ้าบ้านดูก็ได้ครับ แสดงว่าลองแล้วมันไม่ work อาจจะ ลองแผน B ดู เดี๋ยวลองเอาตัวนี้เฝ้าบ้านแทนอาจจะ work กว่าหรือเปล่า นะครับผม ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก สงสัยต้องไปถอดหินออกไม่งั้นติด cooldown แล้วมันเล่นลำบากแน่เลย เพราะว่าตอนที่มีเนี่ยผม ใช้ค่อนข้างคล่องแล้วก็ ต้องถอดหินออกครับผม คือหินเนี้ยมันมีก็คือมันก็ดีอย่างที่ว่ามันได้ buff ของคลาสเลย แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ว่ามัน cooldown 2 turn มันจะล็อกคลาสว่าเปลี่ยนไปคลาสใหม่ไม่ได้ ผมว่ามันไม่เหมาะผมว่าใส่คลาสที่มันแบบว่าใส่ให้มันเปลี่ยนแบบคล่องๆดีกว่าเราสามารถได้ทำเกมได้อย่างสะดวก เดี๋ยวผมจะลองเอา Union Jack ออกนะครับ แล้วก็เอาตัวอื่นเข้ามาเดี๋ยวลองเอาตัวเมื่อกี้เลย เอา Punisher เข้ามา Punisher เข้ามา เอา Union Jack ออก เกมจะเปลี่ยนไปไหม เดี๋ยวเล่น Punisher ให้ดูก่อนตัวหนึ่ง รอบเดียวพอ นะฮะ แพ้ก็แพ้ แพ้ช่างมัน อยู่ไหนวะ Punisher หาไม่เจอ ตาลายครับหาไม่เจอ เดี๋ยวเล่น Punisher รอบหนึ่งครับ แต่ขอถอดหินที่สองออกก่อน หินที่สองมันมี ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า หา Punisher ไม่เจอเจอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวจะถอดหินที่สองออกก่อน ข้อดีของหินที่สองคือ ขอ restart PC แป๊บหนึ่งหายไป restart PC มาครับ ข้อดีของหินที่สองของ Punisher ก็คืออะไรวะ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร หินตรงนี้ครับ คือตรงปกติมันเป็น quick action ครับผม แล้วมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ แต่พอใส่หินก้อนนี้มาครับ มันทำให้ quick action เนี่ย gain bonus turn gain bonus ของคลาสมา แต่ว่ามันทำให้เสียความคล่องตัวครับ แต่ว่า มันบอกว่า มี cooldown ครับพอใช้แล้วเนี่ยท่านี้จะมี cooldown ทันทีคือท่าเนี่ยประโยชน์คือมันเปลี่ยนได้6คลาสเลย เราจะอเนกประสงค์มาก แต่ถ้าใช้แล้วเนี่ย คือถ้ามันเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะได้ benefit ของแต่ละคลาสเลย แต่ว่าพอได้ benefit แล้วเราจะ cooldown แต่ปกติที่ผมเล่นนะครับ ผมจะใช้เปลี่ยนแบบไม่ต้อง benefit คือผมจะเปลี่ยนไป แต่ละธาตุคือสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเป็น ธาตุเนี่ยเป็น tactic อะครับผมเป็นสีเขียวเรียกง่ายๆสีเขียวแล้วกันพอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะได้ turn ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ได้ท่าไอ้นี่ขึ้นมา แต่ว่า พอไอเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ๊บเนี่ย มันเปลี่ยนกลับไม่ได้ ปกติผมจะเล่นเหมือน2 turn นะครับคือใช้ท่านี้เอา tactic bonus มาก่อนพอได้ tactic bonus เอาพอเปลี่ยนเป็น tactic bonus เนี่ยครับ จะได้ tactic bonus มายิงฟรี ครับผม ก็สีเขียวก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันยังไม่ถึงสีเขียวเลย สีเขียวมันท่าแรกมัน remove protect ได้แล้วก็ มี dizzy ครับผมแต่ท่านี้ครับเป็นท่าระเบิดครับผมโยนระเบิดใส่แต่ว่ามันเป็น stability ครับผม stability ครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ ครับผม ก็มันสามารถปาแล้วก็ปาฟรีครับถ้ามี Buster คือถ้ามีไฟอยู่เนี่ยคือถ้ามี Buster ถูกไหมถ้ามี Buster อยู่มันก็จะปาฟรีครับผม อ่าฮะปา gain free turn หนึ่งโอเค แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนคลาสเป็นอาจจะเป็นคลาสอย่างอื่น มาอะไรประมาณเนี้ย ผมมีหินที่ว่าเป็น real combat ให้ดูหินก่อน พอดีผมไปล่าหิน real combat ได้มา อันนี้ข้อดีคืออย่างหนึ่งคือมันเปลี่ยนให้แต่มันไม่สามารถ มันไม่สามารถไอ้นี่เลย มันไม่สามารถ ไม่สามารถอะไรมันไม่สามารถเปลี่ยนคลาสต่อเนื่องได้ทำให้การทำเกมมันไม่ต่อเนื่อง อ่ะฮะ คือหิน real combat เนี่ย มันจะ P change ครับผม คือเปลี่ยนคลาสเป็น card counter ครับผม นะฮะ ก่อนที่คู่ต่อสู้จะโจมตีทำให้ได้โบนัส อ่าฮะแต่พอใส่คู่กับไอหินก้อนเมื่อกี้หินเลี้ยวหินที่เนี่ยครับ มันทำให้ gain โบนัสมันเลยก่อนที่จะโดนตีแล้ว เวลาพอถึง turn ของ Punisher มันจะเล่นลำบากครับผม ครับผมเรา PVP Punisher เลยดีกว่าโมมาก ครับไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโอเคเราเล่นกันเลยนะฮะรอบแรกลองดูว่าสิ่งที่เราลองเล่นกันมาโมกันมาเมื่อกี้มันคุ้มไหมมันอะไรไหม มันจริงไหม มาลองดูว่าใช้งานได้ไหมลองใช้ Punisher ดูแต่คลิปนี้ที่ผมจะพูดถึงคือพูดถึงสีม่วงครับแต่ขอนอกเรื่องนิดนึงโอ้งานเข้าเลยครับมาถึงก็เจอบีนเลย นะฮะ ก็ โอ้โหงานงอกใหญ่เลย นะฮะ เป็นบีดลมด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คืออย่างเงี้ยครับมันนี่ไม่ได้เห็นไหมฮะ มัน เราเห็นแล้วว่าเลือดเขากับเลือดผมเนี่ยห่างกันไม่เยอะคือเลเวลเขากับผมเนี่ยก็น่าจะห่างกันไม่เยอะทีนี้ เขามีมารีโพเทค ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมต่อยบีดให้ตายไปก่อน ผมต่อยบีดให้ตายไปก่อนแล้วกันแล้วก็ พอใส่ท่าเนี้ยปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนโหมดเลย Attack เนี่ยมันจะเปลี่ยนโหมด ครับผมพอมันเปลี่ยนโหมดเนี่ย เปลี่ยนโหมดปุ๊บเนี่ย คือติดบีดเนี่ยไอ้มันบีดเนี่ยมันจะมีไอ้แดงๆเห็นไหมครับ ไอ้พาราไซร้อนเนี่ยฮะมันรีมูฟดีบัฟไม่ออกครับผมทำให้ท่าเนี่ยหมดประโยชน์ไปผมเลยหันมาใช้ท่านี้แทนท่านี้คือเห็นไหมครับว่าต่อยโดน 100% โอกาสคี 85% แล้วมีระเบิดคีต่อยแรงมากเลย นะฮะ แล้วก็มีเซเบอร์ตี้ครับผม นะฮะ ต่อยเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงมันต่อยทะลุโล่ครับแต่ต่อยตายไม่ตายนี่อีกเรื่องนึง ต่อยไป 17,000 นะครับเห็นไหมฮะว่าเข้า คือเป็นสามารถเก็บ ได้เลย ทีเนี้ย buff ผมก็รีมูฟได้หมดแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกับ buff ผมแล้ว ครับผม พอมาถึง เอาเบาๆก่อนแล้วกัน agent มันมีอะไรไม่รู้ ไม่มีอะไรเลยผมก็เล่นเบาๆก่อนแล้วกัน ขอเลื่อนหน่อย อ่ะฮะ ทีนี้มันก็ผมคิดว่าคง ครับประมาณนี้ง่ายๆ ก็ เปลี่ยนเป็น อะไรดีล่ะเปลี่ยนเป็นรถไฟแล้วกันเนอะ เปลี่ยนเป็นรถไฟ เอารถไฟไปชนมันนะฮะ แรงไม่มากครับวิ่งไปเรื่อย เซ็งเลย ครับผม นะฮะ ครับผม ทีนี้ก็มาดูกันว่ามีอะไรจริงๆอะต่อยก็ต่อยได้ครับแต่ว่ามันเสี่ยงที่จะโดนเพื่อน มันไม่คุ้มผม ก็เลย แล้วก็เลยอะไรดี เนี่ยผม recharge โชว์เลยก็ได้ครับไม่เป็นไร recharge เห็นไหม ผม recharge โชว์เลยไม่มีอะไรเห็นไหม ต่อให้ recharge ก็ยังสู้เขาได้สบายๆอยู่ ครับผมเห็นไหมก็ยังดูเรื่องได้ปกติครับผม อย่าไปทำอะไรโหดๆครับ นะประมาณนี้พอ คือถ้าผม ทำพลาดเนี่ยมันก็อาจจะพลาดไง เอามันคิวไม่เป็นไร Protect ไหม อ๋อมี protect มารีโอเค ถ้า protect มารีผม เปลี่ยนจากมารีเนี่ย โอเคผมเปลี่ยนเป็นเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วใช่ไหมฮะมัน จริงๆมันเปลี่ยนเร็ว ผมก็ใช้ท่าอื่นโจมตีเขา เพื่อที่จะเอาอะไรอะ เพื่อที่เอา close combat หรือว่า close quarter combat นะครับผม เนี่ยครับ พอได้ close quarter combat เนี่ยเดี๋ยว turn หน้าผมว่าจะเปลี่ยนเป็นไฟแล้วก็ไปตีเขา บอกตรงๆว่าตัวนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมจัดว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ ตอนนี้ผมตีเขาไม่ได้เพราะว่าเขาใส่หมัดแดง ผมเห็นแล้วว่าเขาใส่หมัดแดงผมรู้แล้วว่าผมสู้เขาไม่ได้ชัวร์ๆผมก็เลย อย่าไปต่อยมันดีกว่า คิวใครเดียว นี่ pass turn เล่นๆครับไม่มีอะไร ว่าต่อยไปมันไอ้นั่นมันก็ protect ครับแล้วผมก็เลย สับ agent เล่นครับผม เพื่อให้นั่นมันลบ ครับเห็นไหม rear combat ออกแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้โบนัสเพราะว่า agent ผมสึกกระโดดไป protect คือทีมผมตัวเนี้ยมันไม่เข้ากับทีมผมถ้าเป็น agent ถ้าเป็นของมันเองมันอาจจะ protect ถ้ามันไม่ protect มันอาจจะเคาน์เตอร์คือผมเคยเจอมันโคตรเก่งมากเลยคือผมเล่นทุกสีมันก็เปลี่ยนคาร์ดใช่ไหมแล้วมันได้เคาน์เตอร์พอมันเคาน์เตอร์เสร็จผมก็โดนมันได้ทั้ง enrage ได้ทั้งอะไรเยอะแยะผมก็ เจ็บเหมือนกันตัวนี้แต่เขาฆ่าได้ แสบครับ ผมโดน ดาบแดงนะโดนดาบแดงเล่นละ เอ้ยหมัดแดงไม่ใช่ดาบแดงดาบแดง โดนดุดเลือดส่วนครับโอ้โห2 ทีด้วย ถึงกับจุกเลย โดนไป5-6,000แน่นอนโดนเขาฮิวตัวเองอย่างน้อย 5-6,000 แน่นอน ไม่ถึง 5,000 โอเคไม่เป็นไรก็ประมาณดีว่า 5,000 นะฮะยิงไม่ขี้ครับผม ติดแฮกชัวร์ๆท่านี้ เติมมูฟไหนเห็นไหมติด Reality Hacking อ่ะเห็นไหมติดคูบอะครับ ติดคิว ฮะตอนนี้มี close combat แล้ว มี close combat แล้ว เอาไฟไปเผาเขาดีกว่า ง่ายไหม โอ้มันมี P counter ด้วยอ่ะ ทำไมมี P counter เลยวะ อ๋อมันใส่ชุดแมงมุมโอ้ เฮ้ย ดูดอะครับ ผมนี่ตกใจเลยมันดูดผมได้อ๋อ หมัดแดงมันดูดได้เหรอ อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมัดแดงดูดได้ ผมนี่อึ้งไปพักหนึ่ง ทีนี้มา buff ป้องกันอะไรกันสนุกๆดีกว่า ผมว่าเขาจัดทีมไม่ค่อย match กันนะ มีความรู้สึกว่าเขาจัดทีมมันไม่ลงตัว เมื่อกี้อีกตัวเป็นอะไรนะผมลืมไปแล้ว อ๋ออีกทีมเป็นบีดอ๋อใช่ใช่ใช่ถูกแล้วครับ เขา จัดประมาณนั้นแหละ กะว่าเล่น debuff เต็มที่เขาเล่นสาย debuff เนี่ย กะว่าผมล้าง buff ไม่ออกแต่พอดีผมปล่อยบีดเขาส่งกลับบ้านก่อน ตั้งแต่เกมแรกเลยเขาก็เลย ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรต่อ ฮะกลับมาเล่น Close Combat ต่อแล้วแต่ว่าอะดรีนาลีนมันยังอยู่ครับผมเห็นไหมเอ่ยคือท่าเนี่ยมันมีอะดรีนาลีนอยู่โอหรือยู turn หรืออยู่อันเดียว แต่ก็บวกเยอะ บวก attack accuracy ฮะเหมือนได้ขวานนะครับก็สับไม่แรงเท่าไหร่ 9,000 แต่มัน follow up อะครับ ก็ต้องดูเอาแล้วกัน มันประโยชน์มันอรรถประโยชน์มันเยอะแต่ว่ามันก็ ใช้ค่อนข้างลำบากทีนี้มาเข้าเรื่องโมโมดีกว่าครับเรามาดูว่าตัวสีม่วงที่เราจะใช้ผมแนะนำมันแนะนำตัวก่อนมันแนะนำตัวม่วงก่อนดีกว่า ว่าเราจะเล่นตัวม่วงตัวไหนตัวไหนดีไปดูทีมกันครับไปดูตัวม่วงก่อนว่าเนี่ยถ้าใช้ตัวม่วงทีมไหนจะเหมาะกับทีมผม อย่างผมเนี่ยถ้าผม combo กับดาบเล่มเนี้ยครับถ้ามันมี Attack AG Defense คือถ้ามันมี Attack Defense Accuracy Evasion เนี่ยครับคือ พูดง่ายๆคือมีพลังโจมตีมีป้องกันแล้วก็ มีความแม่นยำแล้วก็มีหลบหลีกนะครับผม ก็ ถ้ามีครบถ้า buff ได้ buff ครบมันก็จะมีฮิวเลือดแล้วก็ได้คีกับพิษ 100% ถ้าผมจำไม่ผิดนะสำหรับดาบเนี่ยเดี๋ยวให้ดู ตัวที่ผมสีม่วงที่น่าใช้จริงๆเลย เปลี่ยนหินก่อน ไม่ match มากเลย หินไม่ค่อย match เลย ใช้อื่นดีกว่า เรามาดูกันว่าสีม่วงเอาเฉพาะสีม่วงที่ผมคิดว่าน่าเล่น Gambit ถามว่าทำไมผมถึงพูดถึง Gambit เนี่ยมันมีท่านี้ครับ คือว่าเอาจริงๆแล้ว Gambit ถ้าใส่หินเมื่อกี้ ถ้าผมเป็นเลเวล15นะ Gambit ตัวมันเองไม่ได้มีอะไรโดดเด่นอะไรเลยนอกจากที่คำว่ามันเกณฑ์ไพ่ได้ นะฮะ gain ได้8 stack คือมีไพ่อยู่ในมือได้8ใบ8ใบ8ใบได้มาจากไหนได้มาจากท่านี้ครับผม gain ทีละ2ถึง4ใบต่อ turn ถ้าฟาดเนี่ยแล้วถ้ามันเป็น P counter เนี่ยเวลามันฟาดคือถ้าใคร P ถ้ามัน P ใครปุ๊บมันฟาดด้วยท่านี้ผมมาถึงมี2ใบหรือ4มี2ใบขึ้นไปเนี่ยผมแทบจะพูดได้เลยว่าผมจบแล้วผมถือไพ่2ใบทำไมว่าผมพูดว่าผมจบแล้ว เพราะว่าท่านี้ครับ ท่าเนี้ยถ้ามีไพ่1ใบ มันจะ gain extra turn 1 turn ครับผม gain extra turn 1 turn แล้วท่าเนี้ยมันมี flank gate เห็นไหมครับ สมมุติว่าผมโยนไพ่ไปโดนตัวแรก สมมุติว่าผมโยนไพ่ไปโดนเป้า นะครับโยนไพ่ไปโดนเป้า ไพ่ มันจะ gain turn เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่ามาดูว่ามันจะ gain turn ยังไง เช็ค reduce damage ออกไปก่อน พูดถึง Gambit นะพูดถึงตัวแรกเลยมาเรามาดูกันว่า เอา Gambit มาสู้ เช็ค reduce damage โอเค ทำไมถึง Gambit ถึงเหมาะ Gambit ข้อดีคือมันล้าง buff ได้ ผมใส่นี่ไปใส่ ท่านี้ไปถ้าเจอกับ อะไรนะ Invisible Woman นะครับท่าเนี่ยทำให้ Invisible Woman ล้างไม่ออกเพราะ Shield Breaker นะฮะ แล้วก็ท่าเนี่ยถ้าเปิดมาเนี่ย เห็นไหมฮะว่ามัน power attack ด้วยเห็นไหมเป็น flaming เห็นไหมครับตีเรียกเคาน์เตอร์ด้วยแล้วก็ remove buff สามารถ remove buff ด้วยแล้วก็ถ้ามันเป็น level 15มันจะเป็น stability on ฮะมันจะ ตีไม่ติดตีไม่โดนในนี่ ไม่โดน protect คือเป็น stability ครับผมโอเค ท่านี้ถ้ามีไพ่8ใบ extra damage ฟาดผมเคยฟาดอยู่ 60,000 กว่า นะฮะท่านี้แรงมาก นะครับ โอเคโดยรวมๆคือ Gambit คือตัวที่ทำเกมปิดเกมได้ค่อนข้างดีถ้าเลเวล10 ถ้าเลเวล15เนี่ยผมว่าเจอทีมไหนก็น่าจะใช้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไม Gambit ถึงเป็นตัวที่น่าใช้ ต้องดูก่อนครับว่าเจอทีมที่มีประโยชน์กับผมหรือเปล่าเช่นทีมที่มี tactic ทีมที่มีสีเขียวหรือเปล่าถ้าทีมไหนมีสีเขียว Gambit น่าจะได้ประโยชน์มากโอเคเดี๋ยวเลือก Gambit ลงไปสู้นะฮะ ครับผม นะฮะตัวหลักๆจะมี2ตัวคือ ฟ้าเหลือง แล้วก็ม่วงครับผม คือจริงๆเนี่ย ตัวเนี้ยผมใส่หิน Combo Breaker 100% มีโอกาส 100% นะฮะมีโอกาส 100% แค่มันบอกแค่มีโอกาสแต่มันไม่ได้บอกว่า 100% ผมนี่โคตรโคตรเซ็งเลยเพราะถ้า 100% มันออกตลอด โอเคครับเราไปดูกัน พูดถึง Gambit ตัวแรกทำไม Gambit ถึงน่าใช้ใช้ดูกัน คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัดเป็น2คลิปดีกว่าเรามาดูกัน ความชิบหายเริ่มมาเยือนเห็นไหมครับเขามากับทีมครบทุกอย่างเลย แล้วเขาก็ไม่ได้กระจอกเลยเขามาจัดเต็มมาเลยมีทุกอย่างครับผม ครับผม เห็นไหมเขากลางเรียบร้อย แต่ข้อเสียคือผมมันไม่ steel party ครับผม อ้าวผม หินมันช่วยงานผมไว้แต่มันทำให้ผมเจ็บเหมือนกัน เห็นไหมครับผมมีไพ่เหมือนกันเห็นไหมถ้า Gambit ผมออก Gambit ผมได้เล่นหลังสุด ถ้าโดนผมโดนวายอาจจะจบได้แต่ถ้าไม่โดนวาย ผมอาจจะปิดเกมเขาได้ ต้องดูว่าผมโดนอะไรไป แต่โดน แต่ว่ามันไม่จบแล้วครับ ผมเกลียดเลยทางมากเลยตรงเนี้ย คือผมมันเคาน์เตอร์หลายทีด้วย โดนไปมันก็เลยเป็นประมาณเนี้ย เล่นเลยเล่นลำบากครับผม แต่ก็ยังดีครับที่เอเจนต์เอาเลื่อนมาให้ผม ต้องดูก่อนว่าผมจะรอดหรือว่าเขาจะรอด ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือ Gambit มันดีอย่างคือมันมีโอกาส แจมให้เพื่อนได้คือมันโยนไพ่ให้เพื่อนได้ทุกครั้งที่มันโยนไพ่อะครับ มันก็ได้ไพ่ คือผมก็ ต้องวัดดวงเอาอะโอ้ยเชี่ย อ๋อยัง quick action อยู่ quick อยู่ใช่ไหม อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงโอ้ยเสียของเลย Gambit ผมเนี่ยมันไม่ follow up แล้วแหละ ประเด็นคือ Gambit ผมมันไม่ follow up แล้วล่ะ ติดโล่อะ เซ็งมากเลยที่ Gambit ไม่ follow up เนี่ย เป็นอะไรที่โชคร้ายมากแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผม ตัดสินใจที่จะล้าง buff ทั้งหมดออกไปก่อนดีกว่า เพื่อที่จะ ให้ทางทุกอย่างเนี่ยมันเปิดออกไปล้าง buff ก่อนดีกว่า ครับผมพอล้าง buff เสร็จแล้วเนี่ย เรทักก็ลบทุกอย่างก็ลบ ชิวเมื่อกี้ชิวก็หายเห็นไหมฮะ กลับไปน้ำหนึ่งใหม่ครับผม ทีนี้ก็ต้องดูอยู่ว่า ผมจะรอดเรทักได้ไหม อุ้ยเรทัก ไม่ บวกผมก็สบายแล้ว แต่มันยังมีอีก turn ครับตอนนี้ผมก็ดูดเลือดมันอยู่ ก็อาจจะมีเคาน์เตอร์มีอะไรบ้าง ซึ่งถามว่ามันผิดแผนผมไหมก็ผิดแผนอยู่นิดนึง ผมจะมีปัญหากับบีดนิดนึงก็คือตรงนี้ครับตรงที่ มันเสือก อะไรอะมันเสือกแบบว่าไม่ไอเนี่ย โอ้ยโชคดีครับ คอมมันเล่นโง่ครับผมโอเค ชนะแน่นอนไม่ต้องกลัวครับผม ได้เลือดด้วยทุบงี้ผมได้เลือดนะเนี่ย เอาไม่ได้เลือด แต่ว่าระเบิดก่อนโอเค ก็เดี๋ยวค่าบีดตายทุกอย่างก็จบแล้วครับผม โอเค โอ้ย เสร็จโปรเทคมารีครับผม ผิดแผนครับผมโอ้โหหน้าปืนยิงเว้ยยังไงมันก็มี follow up ผมจะตายเองนะเนี่ยโดนอย่างนี้เข้าไป ตายไหมไม่ตาย แค่เกือบ ตายครับผม ตายตามกันมาครับผมตายด้วยกันครับผม ขอต่อยมันหนึ่ง ด้วยรักและคิดถึง ขอมันหนึ่งจริงๆมันต้องต่อย turn เมื่อกี้ก็ไม่ให้ต่อย turn นี้ ครับ bye bye ครับจบครับ จริงๆถ้าแกมบิดไม่เจออะไรขัดขวาง turn แรกคงจบถ้าเป็นอย่างเมื่อกี้นะฮะเสียดายครับผมเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับกี่นาทีแล้ว24นาทีแล้วงั้นเดี๋ยวไป intro ทีละตัวดีกว่ามาดูแกมบิดก่อน ขออีกรอบหนึ่งนะฮะจะคลิปนี้น่าจะประมาณไม่เกิน5นาที รอบนี้น่าจะไม่เกิน5นาทีก็เหลือแล้วเรามาดูกัน Agent มาเล่นสีเขียว อย่างนี้ผมสบาย ผมมาเล่นสายแจมครับผม สายโคตรพ่อโคตรแม่แจมจะไม่เป็นไรครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วโอ้เขียวสอง เขียวสองที่ผมสบายจริงๆนะเนี่ย เอาเลยครับสบายมากผม ครับ ต่อยมา4ทีครับเกณฑ์มา4อัน ต่ออีกไหมครับออกไม่เข้าผมเข้าตัวอื่นโอเค สายแจมครับผมไม่เป็นไรครับผมเข้าใจดี ครับสายแจมเป็น ต่อยพลาดโดนครับต่อยพลาดก็ต้องยอมโดน 7,000 แรงเหมือนกันนะ Cosmic Energy เสียดายครับมันไม่ผมไม่ใช่เป้าหมาย มีอะไรอยู่บ้าง ใครมีบัฟไหม โอเคครับ ถ้างั้น ล้างบัฟออกไปก่อนดีกว่าเอาชัวร์ๆล้างให้หมดครับผม มีอะไรไม่เป็นไรแต่ล้างดีกว่า Shield Breaker ทุกอย่าง ล้างหมดเคลียร์กัน อุ้ย โอ้ย ครับผม ได้ไพ่แล้วได้ไพ่ฟรีมาแล้วเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าไพ่ฟรีมันดียังไง มี3ใบแล้วเนี่ยสบายมากเลย ครับโอเคได้ไพ่ฟรีมาแล้วทำไงต่อ ทำไมไม่เคาน์เตอร์ออกมา Steel Party หรืออะไรสักอย่าง เลยไม่เคาน์เตอร์เลย เอาทีนี้เอาประเด็นดีกว่าเนอะ ฟันเบาๆไปก่อนหนึ่งทีนะฮะ อ๋อเพื่อนผมแจม นะ Gambit แจมเดี๋ยวทำไมถึง Gambit ถึงเป็นตัวที่ดี ที่น่าใช้เดี๋ยวผมจะ ถ้า Iron Fist ผมไม่ตายอาจจะได้เห็นนะฮะ อุ้ยฟาดอีกทีหนึ่ง ครับผม8ใบแล้วครับ ทีนี้จบชัวร์ๆครับให้เคาน์เตอร์ก็จบครับ Skeptic ครับผมโอเคจอยครับ ครับ ครับผมประมาณนี้ง่ายๆครับ ถามว่าทำไมเดี๋ยวรู้ว่าทำไม ล้างออกให้หมดครับผมไม่มีอะไรแล้วก็ฮิวครับผม เนี่ย จบแล้วครับง่ายๆครับ ตายแล้ว เห็นไหมครับว่าตายแล้วแต่ว่าบัฟยังอยู่ <laughs> โอเคดูนะฮะ เล่นตัวนี้ก่อนว่าทำไมถึงไม่มีปัญหา ก็เพราะว่า เกณฑ์ turn แล้วไม่มีอะไรเลย เมื่อกี้เนี่ยผมมี7ใบเห็นไหม7ใบ7ใบ เมื่อกี้มี8ปาไป1เหลือ7เหลือ6แล้วครับถามว่าทำไมถึงจบเลย เหตุผลมันก็คือ เคยนึกถึงมอลลี่ป่ะฮะมอลลี่ ใช่อย่างเงี้ยครับมอลลี่ แล้วผมว่าเกณฑ์อีก เนี่ยครับอย่างเงี้ย เกณฑ์ให้ดูครับง่ายๆโอ้โหต่อย ไม่โดนเนี่ยผมจะมีปัญหาตรงปลาไม่โดนเนี่ยฮะ ปลาไม่โดนเกือบตายเหมือนกันนะช็อตเมื่อกี้เกือบดับเหมือนกันเหลือ6ใบแล้ว ปาไปครับ นะโดนทั้งแพนโดนทั้งเอ็กเพิร์ดเห็นไหมฮะโดนทั้งเกาะแตกโดนทั้งอะไร ตีเรียกไพ่อีกครับเรียกไพ่อีกเรียกมา8ใบเห็นไหมครับเนี่ย คือถ้ามัน gain turn ได้อย่างเงี้ยมันก็จบเลยคือผมบอกว่าถ้าเมื่อกี้ เลทางมันไม่ให้ไอ้นี่ผมนะ ผมว่าจบไปแล้วโอ้ผมลืม compare ให้ดู เขาน่าจะโหดอยู่ นะฮะ ก็จบขอจบคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนละกันโอเคครับจบที่แกมบิทแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะตัวสีม่วงตัวอื่นที่ผมจะแนะนำก็มีต่อไปนะฮะโอเคครับจบครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากครับยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับฝากคอมเมนต์ด้วยโอเคครับ